สวัสดีครับส่องชัดๆวันนี้กับ พระพิมพ์ขุนแผนขี่โหงพรายกุมาร หลวงพ่อกวยชุตินทโร วัดโกสิตาราม จังหวัดชัยนาท เป็นพระเนื้อผงดิน ผสมผง พุทธคุณ สร้างในปีพุทธศักราช 2500 ขึ้นมา เรามาดูรายละเอียดของพระพิมพ์นี้ รุ่นนี้กันเลยครับ เบื้องต้นครับเราดูไปที่รูปแบบ ลักษณะของพิมพ์ ผิวพรรณของพระ ความคมชัดของพระ มิติของพระ ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้าง ต่อจากนั้นครับเรามาส่องชัดๆกันครับ เบื้องต้นครับเราดูไปที่บริเวณใบหน้า จะเป็นผลมะตูมขนาดใหญ่ ด้านบนที่เราเห็น ลักษณะเหมือน สวมหมวก บริเวณร่องคอจะเว้าลึกลงมา บริเวณหน้าอก จะนูน บริเวณที่เราเห็นลักษณะเหมือนหยดน้ำ เป็นกุมาร ลักษณะ ขุนแผนอุ้มกุมารไว้ ร่องระหว่างมือ และใบหน้า จะเป็นร่อง หัวไหล่ แขนจรดมือ จะโค้งเว้ารับกัน ช่วงร่องตัว ขาและหัวเข่าจรดเท้า บริเวณหัวด้านหลัง ร่องคอจะเว้าลึกลงไป ด้านหลัง จะเป็นตัวกุมาร บริเวณส่วนนี้จะเป็นหน้าอกและแขนทอดลงมา อุ้ม กุมารเอาไว้ บริเวณหัวไหล่ แขน ทอดลงมาที่มือ ของพระขุนแผน จะอวบอิ่ม ร่องด้านในจะเว้าลึกเป็นมิติ บริเวณด้านหน้าที่เราเห็น เป็นรูปกะโหลก ลักษณะเหมือนสามเหลี่ยมรูปหัวใจ จะเห็นดวงตา ทั้งสองข้าง จมูก และ ปาก ข้างหัวกะโหลก ระหว่างแก้มจะมียุบเล็กน้อย ซอกนั้นจะลึก เป็นมิติลงไป เป็นร่อง บริเวณหัวเข่า จะนั่งยอง และบริเวณเท้าของพระขุนแผน ด้านขวามือที่เราเห็น จะเป็นบริเวณหัวเข่า และเท้าของพระขุนแผน ซุ้มลายกนก จะเป็นสันนูนตั้งขึ้นมา เราพยายามไล่ขึ้นไป เป็นซุ้มเว้า ร่องกนก จะยกซุ้ม ต่อจากนั้นเรามาดูด้านหลัง การกดพิมพ์ หลวงพ่อกวยจะกดด้วยตนเองในการทำ หลังนั้น จะเรียบ จะมีขอบปิ้น พอเห็นบ้างในบล็อก มวลสาร เป็นมวลสารดินเจ็ดป่าช้า ผงพุทธคุณ ผงว่านเสกทรายเสกแร่เสก ผงกุแตกหัก จากกรุบ้านกลาง สีผึ้ง เกษาของหลวงพ่อ ร่วมผสม เราพอจะเห็นผงพุทธคุณ เป็นบางส่วน เส้นเกษา ขึ้นประปาย ดุจมีชีวิต ไขว่านมวลสารอาถรรพ์ พระ จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆละมุน พิมพ์นี้ใช้บล็อก หินมีดโกนในการกด พุทธคุณของพระขุนแผน รุ่นนี้จะโดดเด่นเรื่องมหาเสน่ห์เมตตามหานิยมอย่างสูง มหาอำนาจ โชคลาภ และแคล้วคลาด ดุจมีชีวิต พระคาถาในการปลุกเสก เพียงตั้งนะโมสามจบ ตามด้วย สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อิติสุขโตชุตินตโรนะโมพุทธายะ นะสิวังพรัมมามะอุ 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 นะโมพุทธายะนะมะพะทะ จะภะคะสะ พุทธสังมิ อิสวาสุสุสวะอิ อสังวิโสโลปุสะภุพะ อิสวาสุสุสวะอิอสังวิโสโลปุสะภุพะ อิสวาสุสุสวะอิอสังวิโสโลปุสะภุพะ สุนะโมโลโลโมนะสุสุนะโมโลโลโมนะสุสุนะโมโลโลโมนะสุ เอหิจิตตังปิยังมะมะเอหิจิตตังปิยังมะมะเอหิจิตตังปิยังมะมะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปให้กับผมด้วยนะครับ หรือเข้าไปในช่องของ YouTube พิมพ์คำว่า ZJWM ZJWM 545953 จะเจอรายละเอียดของการทำคลิปภาคก่อนนี้ทั้งหมด สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ